<laughs>
คืออะไร
เฮ้ยนานๆทีแบบว่าได้ออกมาไง
เมื่อไหร่อ่ะ
พี่ครับ ได้เดี๋ยว พี่ล่าพี่ล่า พอดีผมเล่นกับเพื่อนอ่ะ ขอเบอร์ได้ไหมอ่ะเบอร์เบอร์ใครก็ได้ครับ
ฮะ เบอร์
พอดีผมผมผมเล่นเกมกับเพื่อนอยู่
อ๋อ เล่นเกมขอเบอร์
อ๋อ เนี่ยเบอร์
เราได้อะไรอ่ะ
เพื่อนผมอาจจะไปม้วนหน้าหน้าเวที
จะไปม้วนหน้าเวที
ใช่ถ้าผมได้เบอร์พี่
อ๋อ ถ้าได้เบอร์พี่
ใช่
ม้วนยังไงหน้าเวที
ตีลังกาหน้าเวทีตรงเนี้ยครับที่เขาเล่นคอนเสิร์ต
กี่รอบอะคะ
ไม่รู้มัน
รอบเดียว
เอามา
แต่ผมมีแฟนแล้วล่ะไม่เป็นไร
แล้วจะม้วนกันตอนไหนอ่ะ จะเดินไปถ่ายคลิป
ได้ครับเดี๋ยวผมบอกมันให้ครับพี่เดินตามผมเลยก็ได้
จะเล่นโกคาร์ท
ทำโกคาร์ทใส่ก่อน
อ่ะ
ขอบคุณมากครับ
ไปเดี๋ยวจะไปดูแป๊บนึงขอดูม้วนก่อน
แต่ไม่เชื่อว่าผมว่ากล้า
<laughs>
เมื่อวานซื้อโครง
อร่อยมากถ้าได้ฟรีอีกก็ดี
เอาเดี๋ยวผมให้ชิ้นหนึ่งอ่ะ พี่อุตส่าห์ให้เบอร์
<laughs> ตายละ <laughs>
จะเอากี่กี่รอบครับ
กี่รอบก็ได้แต่อยากเห็น
ได้
เราให้เบอร์ปลอมไปแหละ
ขอถ่ายวิดีโอด้วยครับขอถ่ายด้วยครับไปครับ
คนจริงคนจริง
ไปครับ
มึงรู้ลาก่อนมึงรู้ลาก่อน
ด้วย
นี่งานรู้ลา เฮ้ยนี่งานรู้ลา เร็วให้จริงเหรอ
ให้จริง
พี่เขารอถ่ายไปเลยไปเลย
มา
ไปเลย
ถ่ายวิดีโอไว้เลย
หัวหน้าหน้า
ตีถ่ายด้วยถ่ายด้วย โอ้โหเพลงเงียบด้วยดิเดี๋ยวดิรอให้เพลงมันดังก่อนได้ไหมอะ
เฮ้ยพี่ไก่ ไม่เอาดิ
ลาไปด้วยเพลงจากโปรดิวเซอร์ของเราเองนะคะ
มาแล้วเพลงมาแล้วเนี่ย
วงโซฟา
ไก่ไม่เอาดิไก่เร็วเร็วเร็วผู้ชายเปล่า ไม่ใส่กระโปรงนะ
เป็นวงที่นักร้องเนี่ยไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ
หน้าเวทีอยู่นู่นนะ
เด็กๆไม่สูบบุหรี่กันนะคะแบบนี้ไม่ชอบคนสูบบุหรี่มันไม่ดี
ตอนนี้น้ำหนักขึ้นสิบกิโลแล้วนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะทุกคนที่อยู่เป็นเพื่อนกัน ปรบมือให้กันแล้วก็ แล้วก็ตีลังกาให้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวได้เลยนะคะ ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีคนทำแบบนี้ให้เลย ยิ่งกว่าผู้ชายเอาดอกไม้เอาเงินมาให้นะคะ เคยเจออยู่นานนึงนะคะมีคุณคุณป้าคนหนึ่งเดินมาหาชอบลุลามากเลยแล้วก็ฉีกขาให้ดูเลยนะคะ อันเมื่อกี้นี่ประทับใจที่สุดแล้วนะคะเมื่อเจอมา ขอบพระคุณมากเลยนะคะ อันนี้เป็นวิธีจีบของผู้ชายสมัยนี้หรือเปล่าคะ
เป็นวิธีจีบของผู้ชายสมัยนี้
เดี๋ยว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 
ไปถามพี่เขาด้วยใช่เบอร์พี่เขาเปล่า
ทำไมให้อ่ะ ให้ง่ายจัง
ก็อยากเห็นพี่ตีลังกาไง
อ่ะเป็นไงเป็นไง
ไม่มีอะไรมากเลย
ใช่เบอร์พี่ไหมครับถามก่อนน่ะ
ใช่ใช่
ไม่มันมีลงตอน
เอาไม่มีดอกจันด้วย
เอากดออกกันดิ อ๋อนี่คือจะเช็คว่าใช่จริง
ชัวร์เปล่าอ่ะ
เป็นคนเป็นคนแบบว่ากล้าได้กล้าเสีย
เบอร์อะไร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 
พี่กล้าท้ามาเรา
อ่ะให้อ่ะให้พี่ให้พี่เขาพิมพ์ใหม่อ่ะ
เบอร์เบอร์อะไรเบอร์อะไร
ดูดิ
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเบอร์จริงมึงวนอีกรอบนะ
เดี๋ยวไม่ใช่
อ่ะดูตัดเสร็จไหม
เอาเดี๋ยวพี่ไก่พี่ได้ลง
เดี๋ยวค่อยมากินไก่ฟรีขอเล่นร้อนกัน
ได้ได้
เอาให้เบอร์จริงเลย
แอปพลิเคชันบอกเยอะแยะ เดี๋ยวเราค่อยมากินไก่ฟรี
ไม่ไปทางนั้นไปทางนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอเล่น
ไม่คนที่ขอเบอร์น่ะอีกคนแต่ว่าคนนั้นน่ะเป็นคนท้าให้พี่ว่าถ้าเกิดคุณไปขอเบอร์ได้เนี่ยเราจะตีลังกาให้คุณดู ตลกอะจีบแม่ลูกอ่อน
<laughs> ทางนั้นเดี๋ยวอ๋อนี่ไงเขายังไม่เล่น
เคยดูอะไรสดที่ฮาขนาดนี้ปะ
เฮ้ยเดี๋ยวเขามาแล้ว
มันเป็นอะไรที่แบบว่าพี่ลุลาต้องบอกว่าเกิดมาไม่เคยเจออะไรแบบนี้ เขารู้เปล่าว่ามีลูกไม่รู้เหมือนกัน
เล่นเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ของให้ <laughs>
เดี๋ยวมาใหม่นะ